สวัสดีครับท่านผู้ชมครับว่าวันนี้มาอยู่ในช่องโปเต้กัสซ่านะทุกคนก็ วันนี้ ก็มีเรื่องที่ไม่ค่อยผมแบบไม่ค่อยดีอยากจะมาบอกคือผมยังทำใจไม่ได้หรอก รหัสโปเต้กัสซ่าทุกคนใน Roblox นะผมโดนแฮ็กทุกคน แล้วผมก็แต่ผมไม่ได้ติดเมลไว้นะก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็วันนี้จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นทุกคน อันนี้เป็นแนวที่ผมสร้างนะเดี๋ยวถ้าวันนี้สร้างแบบมันมีคนกดไลค์ก็เดี๋ยวผมจะ ทำบ้านเพิ่มอีกก็คือไปสร้างใหม่ ก็ต่อกันมาแบบนี้นะครับทุกคนก็แล้วแต่ว่าจะกี่บล็อกก็ได้แต่ให้พอ2ชั้นนะทุกคนแล้วแต่ว่าจะทำกี่ชั้นนะแต่นี่ผมทำ2ชั้นพอ อันนี้ยังไม่แน่นอน อันนี้ผมซื้อ ID แท้มาเล่นนะไม่ได้เล่น ID เถื่อนแล้วเหมือนไอคลิปที่มาครับเล่นแก้เบื่ออันนั้น ID เถื่อนนะ คือตอนนี้ผมเลิกเล่น ID เถื่อนไปแล้ว ก็ผมรู้นะทุกคนว่าใครเป็นคนแฮกก็คือ ลองแคร์หนูมันแหละทุกคนที่เป็นคนแฮกรหัสผม ลองแคร์นะทุกคนพี่ชาดำนะ ทุกคนน่าจะรู้ว่าตอนที่ผมไลฟ์สดนะเมื่อวันอาทิตย์ กระจกจะเป็นสีอะไรก็ได้แต่ผมขอเป็นสีน้ำเงินนะเพราะผมชอบสีน้ำเงิน แล้วแต่ทุกคนเลย ก็หน้าโค้งบ้านก็จะเป็นแบบนี้แล้วผมก็ น่ารักทุกคน ผมลืมเอานี่มา เดี๋ยวว่า คือคนพี่ชะดำเขาแฮกรหัสผมแล้วเขาก็ออกจากดิสผมเลยทุกคนก็ ไม่รู้จะทำยังไงดี ผมประมาทเกินไปทุกคน โอเคใช้ท็อตปกติดีกว่าหาไม่เจอ ไปนะทุกคน โอเค นั่นนะทุกคน ทำคิวตัวเองไปเรื่อยๆโอ้โห เอา ทับคิว monster ทำยังไงทุกคนลืมอ่ะ ได้นะ อ๋อ โอ้โหเอก็โดนเหมือนกันทำไมฮะ ผมลืมปิด monster ทุกคน ไม่ได้เล่น Minecraft ตั้งนานเลยจำไม่ค่อยได้ แป๊บนึงนะทุกคนขอใช้สมาธิแป๊บนึง ใช่วะอ๋อ โอเค มันก็เพิ่มมา6บล็อกนะทุกคน 1 2 3 4 5 6โอเค ผมว่ามัน เพิ่มมาอีก3บล็อกโอเค เป็น9บล็อกนะทุกคนก็ ทำประมาณนี้ทำตามผมเลย น่ารำคาญมาก monster ลืมปิด ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าทำไมรอบๆผมมีฟ้าๆเป็นเส้นๆแบบนี้นะอันนี้ นี่ยังไม่รู้วิธีแก้เลย monster โคตรปวดเลย ผมเคยเล่นในโทรศัพท์ไว้ทุกคนก็เลยใช้คำสั่งในพวกนี้โน้ตบุ๊กไม่เป็นนะเคยเล่นแต่เวอร์ชัน 1.14 อันนี้ผมมา ใช้เวอร์ชัน 1.16 เพราะว่าเวอร์ชัน 1.16 เขาเปลี่ยนคำสั่งอ่ะทุกคนก็ บางคำสั่งก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวว่าจะไปใส่ texture pack อยู่ โอเค ตอนนี้ผมสร้างร่างใหม่มาแล้วเพิ่งฟาร์มไปแค่วันเดียวนะตอนนี้เวล270แล้ว มีพวกลูกมีลูกแคนมาช่วยด้วยลูกแคนลองแคนมาช่วยด้วยแต่ ไม่ใช่พี่ชาดำนะลองแคนผมมี3คน ก็มาช่วยหลายคนนะ แล้วเราก็งงเหมือนกันว่าทำไมตอนแรกพี่ชาดำเป็นคนดีแต่สุดท้ายก็เป็นคนไม่ค่อยดี ถ้าใครยังไม่รู้จักพี่ชาดำก็ลองไปดูไลฟ์สดผมมีอยู่ เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน ทำใจไม่ค่อยได้ รหัสใหม่ชื่อโพลิคุง05ทุกคน ตั้งชื่อเดียวปิโป้ โพลิดา อันนี้ผมเล่นแบบไม่ใช้คำสั่งนะ ถ้าแบบมันมืดก็ต้องใช้คำสั่งนะ อันนี้ผมอาจจะตกแต่งแค่นิดเดียวไม่ได้ตกแต่งเยอะอะไรมากก็ทุกคนต้องไปตกแต่งกันเอง ทุกคนก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมเองนะ ผมไม่ได้ตกแต่งหรอกแค่สร้างภายนอกให้ดูเฉย ก็ทุกคนก็ไป ตกแต่งกันเองไปนั่งตกแต่งกันเอง แต่ใครอยากจะสร้างตาม รหัสนั้นถ้ารวมการเติมเลยนะก็10,000 กว่าบาทแต่ทุกคนก็
เอวดี
เสียตังค์เยอะทุกคนก็ไม่รู้จะทำยังไง FG FG ตอนนี้อัดคลิปอยู่ FG มาครับ แป๊บนึงวันนึงอัดคลิปจะเสร็จแล้วสร้างบ้านอยู่สองสร้างบ้าน
เปล่าก็คุย ไม่เช้าโทรมาทำไมตอนนั้น
วันนี้เปิดบ้านเว้ยเลิกเรียนคนไหวอะ
อืม
เราบอกคนดูใน YouTube ด้วยว่าเราโดนพี่ชาดำแฮกที่เรารู้เพราะว่า ทุกคนที่ผมรู้เพราะว่าเขาอาจจะดิสเนี่ยทุกคนแล้วเขาลบ Discord ผม ก็เลยรู้ โอ้โหฟาราม ทำงาน FG เล่นอะไร FG
อืม
จะเล่นไรถ้าเราอัดคลิปเสร็จอะ อันนี้ซื้อไอดีแท้มา50 บาทนะคนมันเป็นช่วงลดราคา FG FG เรา Blox Fruits เปล่าเดี๋ยวเราจะให้เองช่วยฟาร์มหน่อยดิ เวล270แล้ว วันนี้จะเอาให้ถึง350ไปยุงตอมโอ้โห เฮ้ยทุกคนสร้างผิดว่ะตรงนี้ แก้ไขใหม่แก้ไขใหม่ เวลาสร้างบ้านแบบนี้อะไรแบบจะสร้างผิดไอ้ตรงนี้ทุกทีนะฝั่งที่ผมแก้ โอเค แล้วก็ปิดไปตึบ ตึบ เปิดช่องนิดนึง เฮ้ยอันนี้เปิดไม่ได้ใหม่อันนี้ ก็ทำตามเลยนะทุกคน FG ได้ยินเปล่า ตามมาทุกคน เอา FG ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสร็จแล้วผมสร้างเตียงนอนให้ดูทุกคน เตียงนอนนี้มันเป็นเตียงนอนที่แบบผมใช้เอาไว้สร้างปราสาทอะเคยอยู่เมื่อก่อนเมื่อตอนป.4 ป.5 นานมากแล้วทุกคนก็ ก็ทุกคนอยากให้ผมอัดคลิปเกมอะไรหรือไลฟ์สดเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ก็รูปร่างหน้าตาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าก็ขอตัวลาเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ถ้าใครอยากจะให้ผมลงอีกก็บอกคลิปหน้านะครับว่าจะให้สร้างบ้านแนวไหนแบบสร้างอะไรอย่างเนี้ย เดี๋ยวสร้างให้ดู ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ